ว้าวฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ดูเจ้า T-Rex สิทุกคนนี่ ขอโทษ T-Rex เออใช่แล้วโอ้ มันออกมาอาละวาดแล้วดูสิว้าว ไหนเอาอาหารให้ข้ากินหน่อยสิดูดิโอ้ T-Rex T-Rex เอ้ ว้าว เอ้ไป buffalo ว้าว สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับเรามาดูควายกินหญ้ากันนะฮะโอ้โหมันจะไล่ขวิดผมหรือเปล่าเนี่ยดูดิมันจะเริ่มต้อนเข้ามาแล้วครับ โอ้ดูสิดึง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 อ๋อหลบไปหลบไปหลบไปฮ่าฮ่า ว้าว buffalo ควายมีควายก็ต้องมีวัวโยโยโยโหโหโห ว้าววัวกินหญ้า ว้าว วัวน้อย นี่ ดึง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 ว้าว มังกี้ลิงยักษ์ ว้าว โอ้โห มังกี้ว้าวดูเจ้าลิงสิเจ้าลิงตัวนี้เป็นตัวสีดำโอ้โหมันถือถ้วยด้วยโอ้ ว้าวมันร้องใส่ด้วย จะออกมาอาละวาดแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้โห เจ้าเป็ด ว้าว โอ้ ดึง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 ว้าว ว้าว สัตว์ทักมาด้วยโอ้ วู้ฮู้โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบาย